ไปหนึ่ง อุ้ย โอ้โห แรงพอๆกับบาเลตเลยมั้งเนี่ย อุ้ย พูดยังไม่ทันขาดคำได้ดิครับผม สภาพ เฮ้ยเซตฮาโลวีนปี 2021 นะครับผม ขอประเดิมเซตนี้ด้วยการเล่นห้องที่ no macro ก่อนเลยแล้วกันนะครับ เพราะว่าไม่ได้จับมานานแล้วนะครับลูกซอง โอ้โหโอ้โห สับอืดโหมันเจอขุมทรัพย์นะครับเจอห้องซองแบบ no macro นะ ขอวอร์มก่อนนะฮะว่า ยิงปกติก็สับไม่ค่อยจะโดนแล้วนะครับ ถ้าเจอกับเทพๆนี่ไม่ไหวนะ เฮ้ยแต่ห้องนี้อุ้ยโอ้โหเอาตรงเขาสับไวมากนะครับถึงจะไม่ได้ macro นะ ฝั่งตรงข้ามโคตรโหดอ่ะโอ้โหโดนน้ำ3-1แล้วด้วย เฮ้ยมาว่ะมาว่ะ นี่ครับ คือตัวละครที่เราใช้จะเหมือน เพิ่มความไวในการเคลื่อนที่ด้วยนะครับโอ้โหอมตะเขานานจัง โอ้โห เฮ้ย โอ้โหโคตรรัว คือผมสับไม่ทันจริงๆว่ะทุกคน เดี๋ยวขอจูนก่อนมาหนึ่ง เดี๋ยวนะ Q 3-1 โอเคอุ้ย โอ้โห เอ้ย ได้อยู่นะได้อยู่นะถือว่าเริ่มมาแล้ว เริ่มจับจังหวะ <laughs> สภาพเฮ้ยไอ้ด่านเซนแมนชั่นด่านเนี้ย ผมเห็นสายซองเขาชอบเล่นกันใช่ไหมครับอุ้ยอุ้ยเราสองนัดตายเลยเหรอ อุ้ย โอ้โหผมเข้าใจแล้วทำไมเขาเล่นซองด่านนี้ มันเป็นด่านที่แบบวัดกันเลยอ่ะอุ้ย โอ้โห คือแบบ ถ้าไม่มี คือแบบวัดกันเลยอะตรงๆเลยนะครับ โอ้โห my god ผมต้องสับยังไงให้ไวแบบนี้เนี่ย อย่างแรกเลยคือเราต้องมีเบเล่ฟ้าใช่ไหมทุกคน อุ้ย สวยเพื่อน จังหวะนี้ โดนหัวเฉย <laughs> เอาเรื่องวะ เฮ้ยโอ้ย เฮ้ยหัวสองครั้งติด มาวะโอ้โห แบบการกระโดดลงพอดี เอาวะเริ่มเข้าไม้เข้ามือแล้วครับทุกคน <laughs> เริ่มมาเดี๋ยวคราวนี้เรามาลองแบบของจริงมาเลยก่อนทุกคนห้องนี้ไม่ได้ no macro แล้วนะครับ เฮ้ย คือแบบเป็นโหมดวางระเบิดของแท้แล้วรอบนี้ <laughs> สภาพเอาวะ เฮ้ยเปิดพกด้วยนะครับเราจะไม่โดนเกรียนใช่ไหมเนี่ยห้องนี้ไม่ได้โนอะไรเลยนะครับ เฮ้ยเดี๋ยว ไปหนึ่ง อุ้ย โอ้โห พูดยังไม่ทันขาดคำได้ดิครับผม สภาพ โดนธนูเต็มๆเลยอะโอ้ ไม่ได้สู้เลยนะครับ โอ้โห ถ้าเจอแบบเนี้ยผมว่านะคือผมยิงออกนัดเดียวเขาน่าจะยิงผมประมาณ3 นัดนะครับ
Bomb defused.
คนนี้รัวจริงครับผม เอาเรื่อง
Mission success.
มันวะทุกคน <laughs> เล่นซองอะมันมากนะซึ่งแบบ ผมไม่ค่อยได้เล่นเพราะว่าผมแบบสับไม่ค่อยทันชาวบ้านเขานะครับ เป็นคนเล่นซองที่แบบอืดมากอยู่ อุ้ยนั่นระเบิด นี่ซองรัวต้องเจอพวกบอม โจมตีระยะไกลอุ้ยไม่ตาย โอ้โห2 นัดไม่ตาย เอาไปอีกนัด โอ้โหจบอย่างรวดเร็วนะครับ เดี๋ยวนะไอตัวธนูอยู่ไหนครับ เอ้ยแต่ว่าเดี๋ยววันเราสู้ <laughs> เราจะเอาพกบอมไปยิงกับธนูไม่ไหวนะฮะ เดี๋ยวใจเย็นอยู่ ต้องหามุมแบบว่าเปิดโล่งๆหน่อยนะครับ คือผม132ใส่เกราะ10เลยนะแต่ว่าโดนธนูก็คือนัดเดียวร่วงเลยนะครับ น่าจะว่าธนูน่าจะแรงพอๆกับบาเลตเลยมั้งเนี่ย จุ้ย ไม่ไหวแล้ว เปิดอันติแล้วนะ เริ่มมาแล้วเริ่มมาอุณหภูมิในร่างกายเริ่มสูงขึ้นอย่างรวดเร็วฉับพลัน สภาพ เฮ้ยคือแบบเขาไม่โดนยิงไม่โดนตัวเองเหรอเมื่อกี้เขายิงธนูอัดผมแบบคือโคตรใกล้ตัวเขาเลยนะ ทำไมเขาไม่ตายอ่ะผมแบบ เมื่อกี้คือเลือดเต็มเกราะเต็มนะครับ สภาพ ไม่ต้องลงต้องเล่นกันแล้วซอง อุ๊ยได้ยินเสียงธนูได้ยินเสียงธนู เหมือนเขาน่าจะยิงธนูบอมไปแล้วนะครับ <laughs> พกบอมค่าเหลือ3ลูกอ่ะอุ้ย ไม่ไหวแล้ว อยู่ไหนนะตัวธนูอุ้ย เฮ้ยของขึ้นของขึ้น เจออะไรอย่างนี้ได้อย่างชอบเลยครับผมสภาพ มาวะทุกคน ไม่ไปแล้วไม่ดัน <laughs> ไม่ดันละธนูแบบวิ่งหาเลยอะ รอเขายิงลูกบอมออกไปก่อนดีกว่าอุ๊ย อุ๊ยยาวเข้าเพื่อน โอ้ย พี่ผมโดน2ใช่ไหมเนี่ยโอ้โหแสดงว่าโดนเต็มตัวนะครับ แรงเวอร์อุ๊ย อ้าว นี่เดี๋ยวดูของจริงครับคนนี้กะทิ เดอะแบกของเรา โอ้โห เฮ้ยบัก เกือบ คนนี้ยิงไวมากทุกคน กลางอากาศเลยปิดฟิสิกส์ตายกลางอากาศเลยครับ แบบกระโดดนั่งลงมาเรียบร้อย เหมือนแบบเปิดโหมด slow motion ตุ่ม หุย เอาละทุกคนโหมดนี้แหละ โอ้โหเดี๋ยวก็โหมดลูกซองอันนี้คือได้ทุกปืนนะครับแต่ว่าซองเยอะมาก โดยเฉพาะทีมเรานะครับผม <laughs> ห้องเมื่อกี้คือจบไวมากทุกคนหวังว่าห้องนี้เราจะไม่โดนเกรียนใช่ไหมเนี่ย อุ๊ย มาวะ มองดู เฮ้ยเขาไม่ได้กดแข่งใช่ไหมใช่ใช่เพราะว่าผมเห็นหัวห้องเล่นลูกซองซอมบี้อยู่ เขาตั้งชื่อว่า no bomb อย่างเดียวอะ น่าจะปลอดภัยนะครับเราเองก็ห้ามใช้พกบอมด้วยนะ <laughs> น่าจะไม่มีเกียร์ละ เอ้ยเหมือนเขาจะมีประเด็นเรื่องชื่อห้องกันอยู่หรือเปล่าครับ เฮ้ยแต่ห้องเมื่อกี้เขาก็ไม่ได้เกรียนไว้ทุกคนคือห้องเขาไม่ได้โนนะมันเล่นธนูได้นะครับเมื่อกี้ แต่แบบไม่ค่อยเห็นนะโหมดซองที่เปิดพกด้วยนะครับ ก็จะมีธนูแบบเมื่อกี้นะครับผม <laughs> เฮ้ยเอเข้าแล้ว เนี่ยเดี๋ยวผม โอ้โหดูดิซอมบี้คือ ตรงมากอะ ความแรงไม่ต้องพูดถึงนะครับ ซองซอมบี้ฮาโลวีนแม็กละ18 นัด <laughs> โอ้โห แบบใครนี่แบบสายซองรัวๆนี่ชอบเลยนะครับยิงแบบไม่ต้องดูสนใจกระสุนเลยไม่ต้องรีแม็กเลย โอ้โหเอาแชทในห้องโคตรเดือดอะทุกคน เฮ้ยมีคนทักเราพี่แฮปปี้โอ้โห คือระหว่างที่แชทกำลังเดือดนะครับมีคนทักเราขึ้นมาเฮ้ยขอบคุณนะครับ เอาวะเอาวะ <laughs> เหมือนไปขั้นระหว่างกลางที่เขากำลังบวกกันอยู่ในแชทนะครับ <laughs> เอาวะเอาวะ เจอคนรู้จักซะแล้ว เฮ้ยขอบคุณนะครับเจโทผมดูคลิปพี่เฮ้ยโหเขินวะ อะไรอุ้ย โดนทักโดนทัก อุ้ย นี่ไงโดนทักทีล่วงเลยนะครับผมเขินเลย <laughs> เฮ้ยเดี๋ยวผมเดี๋ยวว่าลองดู ออกไปดูชื่อห้องอีกรอบนะครับ คือแชทโคตรเดือดอะ เฮ้ยไม่ได้กดแข่งไว้ทุกคนโอ้ยโล่งใจไปนะครับผม
Walking through all the dust, memories and frame a past we simply let be. But I don't close the door, waiting.